ไม่ทันได้แต่งสาวทิ้งคู่หมั้นก่อนวิวาห์ไม่กี่วัน สุดพีคหันไปคบเพื่อนสนิท เผยจุดเริ่มต้นหวาน รักแท้ไม่มีเงื่อนไข ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศกันค่ะ ซึ่งมีรายงานเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสบนโลกออนไลน์นะคะ ของสาวชาวสหรัฐ ที่เธอออกมาเผยชีวิตคู่สุดพีคเธอตกหลุมรักเพื่อนสนิทของตนเอง จนต้องยกเลิกงานแต่งงานของเธอกับแฟนที่คบกันมาร่วม10 ปี อย่างกระทันหัน ก่อนหันมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน และแม้เธอต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย แต่ก็คุ้มค่าที่จะได้สัมผัสกับรักที่ไม่มีเงื่อนไขค่ะ โดยเคล่าสาวชาวสหรัฐวัย 29 ปี เธอเล่าชีวิตรักที่เพิ่งรู้ใจตัวเองนะคะ ว่าเธอตกหลุมรักเพื่อนสนิทที่เคยขอให้มาเป็นเพื่อนเจ้าสาว แต่แล้วก่อนวันแต่งงานของเธอกับแฟนหนุ่มที่คบหากันมาเกือบ10 ปีไม่กี่วัน เธอได้ตัดสินใจขอเลิกกับคู่หมั้นทันที หลังทบทวนความรู้สึกของตัวเองค่ะ ก่อนหน้านี้เธอคบกับแฟนหนุ่มมาเป็นเวลาเกือบ10 ปีนะคะ ก่อนที่เขาจะขอเธอแต่งงานเมื่อปีที่แล้ว ตอนที่พวกเขาทั้งคู่ไปเที่ยวปีนเขาด้วยกัน แต่แทนที่เธอจะดีใจที่จะได้เป็นเจ้าสาว เธอกลับมีความรู้สึกสับสนอยู่ข้างในค่ะ สุดท้ายเธอก็ตอบตกลงไปนะคะ และได้เชิญเอริก้ามาเป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วย อย่างไรก็ตามค่ะ แม้ใกล้ถึงกำหนดเข้าพิธีแต่งงาน เธอได้สารภาพกับเอริก้าเพื่อนสนิทที่พูดคุย แชร์เรื่องราวได้ทุกเรื่องว่า เธอชอบผู้หญิง และมีแผนจะหย่ากับสามีของเธอ พร้อมแลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกัน ตอนนั้นเองนะคะที่เธอตระหนักว่าคนที่เธอรักจริงๆ ไม่ใช่คนที่เธอกำลังจะแต่งงานด้วย แต่ก็คือเอริก้าค่ะ แต่เมื่อไม่นานมานี้นะคะ เธอกับเอริก้าได้เริ่มสานสัมพันธ์ในแบบคนรัก เธอเผยค่ะว่าแม้จะมีคนมากมายวิพากษ์วิจารณ์ถึงจุดเริ่มต้น ความสัมพันธ์ของเรา แต่เธอพยายามไม่สนใจสิ่งที่คนอื่นคิด เนื่องจากการเป็นตัวของตัวเองทำให้ฉันเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก จนตอนนี้เธอกำลังจะได้ใช้ชีวิตคู่กับคนที่เธอรักอย่างแท้จริง โดยเธอทิ้งท้ายว่าฉันรู้ว่าฉันกำลังจะแต่งงานกับเนื้อคู่ของฉัน ฉันไม่เสียใจเลย เราถูกกำหนดให้ได้อยู่ด้วยกัน ฉันอยากจะบอกว่าทุกคนควรที่จะเป็นตัวของตัวเอง และสัมผัสกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข การเดินทางครั้งนี้อาจจะยากลำบาก แต่ก็คุ้มค่าอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ